สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ RU Know? คุณอยากรู้เราอยากให้ความรู้ดีๆ อยู่ที่รามคำแหงแห่งนี้ครับ วันนี้รายการ RU Know? มาอยู่กันที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ไปดูกันนะครับว่าหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ มหาบัณฑิตสาขาวิชา การจัดการวิศวกรรม และเทคโนโลยี ว่าหลักสูตรนี้จะมีเนื้อหาการเรียนการสอนที่น่าสนใจ และเป็นประโยชน์กับนักศึกษาที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาโท เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ปัจจุบันนะคะประเทศไทยนะคะมีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมนะคะอย่างหลากหลาย มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยใหม่ๆเข้ามาใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ Internet of Things นะคะเรื่องของ Automation ที่เข้ามานะคะซึ่งเราก็พบว่าในการที่นำมาใช้เนี่ยให้เกิดประโยชน์จริงๆแล้วนะคะจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่คนผู้ใช้เนี่ยจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจในหน้าที่นั้นๆอย่างเหมาะสมนะคะจึงจำเป็นต้องมีการวิเคราะห์นะคะว่าเทคโนโลยีที่นำมาใช้เนี่ยนะคะใช้แล้วต้องต้องเกิดประโยชน์ใช้แล้วใช้ได้อย่างไรบ้างนะคะจึงจะประโยชน์เกิดประโยชน์ได้สูงสุดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะผู้ที่ใช้นะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีความรู้ความเข้าใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ โอ ที ต่างๆนะคะเรื่องของ เอ ไอ ต่างๆที่ปัจจุบันนี้นิยมใช้กันเป็นอย่างมากนะคะหลักสูตรของวิศวกรรมเทคโนโลยีของเรานะคะในเรื่องนี้นะคะก็จะได้มีการพัฒนานะคะเรื่องของการวิเคราะห์นะคะการคิดนะคะการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้เพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการนะคะในการทำงานนะคะทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงภาคอุตสาหกรรมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในการเรียนการสอนของเราอะค่ะเราก็จะมุ่งเน้นนะคะที่จะให้นักศึกษาคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็เลือกใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสม สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะคะมีการประยุกต์ใช้กับภาคอุตสาหกรรมได้จริงด้วยนะคะในการพัฒนาหลักสูตรของเราค่ะนะคะเรามีความร่วมมือกับทางภาคอุตสาหกรรมทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะอาทิเช่น Simtex นะคะซึ่งเป็นศูนย์อบรมนะคะทางด้านเทคโนโลยีชั้นสูงของภาคอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ Lean Monozukuri Network Japan นะคะซึ่งเป็นผู้นำทางด้านของ Lean Monozukuri จากประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งเข้ามาช่วยเราในการพัฒนาหลักสูตรการจัดการวิศวกรรมและเทคโนโลยีนะคะพร้อมทั้งส่งเทคโนโลยีต่างๆมาให้เราทำการเรียนรู้นะคะผู้เชี่ยวชาญจากภาคอุตสาหกรรมนะคะมาช่วยสอนนักศึกษาของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาของเราค่ะที่เรียนสาขาการจัดการวิศวกรรมและเทคโนโลยีนะคะก็ได้เรียนทั้งวิชาการนะคะจากอาจารย์ผู้สอนนะคะเรียนวิชาชีพทักษะต่างๆจากภาคอุตสาหกรรม แล้วเรามีการเชิญนะคะผู้ทรงคุณวุฒิผู้บริหารชั้นสูงระดับประเทศนะคะมาช่วยถ่ายทอดนะคะในเรื่องของการจัดการอาทิเช่นกลยุทธ์ในการจัดการอุตสาหกรรมนะซึ่งนักศึกษาเนี่ยนะคะก็จะได้ทั้งความรู้นะคะทักษะต่างๆแนวคิดในการแก้ไขปัญหาจริงที่เกิดขึ้นในภาคอุตสาหกรรมนะคะจากประสบการณ์ของอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะ ซึ่งถามว่านักศึกษาใครบ้างที่สามารถมาเรียนกับสาขาการจัดการวิศวกรรมเทคโนโลยีของเราได้บ้างนะคะคือเราจะเน้นไปที่นักศึกษาที่สามารถ เรียนรู้ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีได้จริงนะคะแล้วก็ไปทำงานได้จริงเนาะเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้อันดับแรกคือจะเป็นวิศวะที่จบนะคะจบทุกสาขาของวิศวะสามารถมาเรียนกับเราได้นะคะเพราะว่าวิศวะทุกสาขาจะต้องนำเทคโนโลยีไปใช้นะคะเพื่อการทำงานเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Lean ต่างๆพวกนี้นะคะเขาก็จะมาเรียนรู้ในการวิเคราะห์งานต่างๆเพื่อเอาไปใช้กับงานของเขาเช่นในเรื่องของ Lean Construction นะคะงานงานด้านการก่อสร้างอะค่ะก็จะเป็นต้องใช้เทคโนโลยีทางด้านนี้นะคะในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมภาคของการผลิตนักศึกษาก็สามารถนำเทคโนโลยีตัวนี้ไปใช้ในการบริหารการจัดการได้นะคะส่วนนักศึกษาสาขาอื่นที่ไม่จบวิศวะถามว่าเรียนได้ไหมก็เรียนได้นะคะแต่ขอให้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านของการจัดการอุตสาหกรรมเช่นคุณจบวิทยาศาสตร์จบอสวมานะคะและคุณทำงานทางด้านนี้คุณก็สามารถเรียนได้เช่นเดียวกันแต่ขอจะต้องมีการเรื่องของการปรับพื้นฐานกันนิดนึงนะคะเพื่อให้คุณสามารถเรียนได้อย่างเข้าใจนะคะแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะส่วนคนที่อยู่ทางภาครัฐนะคะนักวิชาการต่างๆก็สามารถเรียนได้ค่ะและคุณก็สามารถนำอาวุธวสมนี้นะคะไปใช้ในการปรับวุฒิของคุณได้เช่นเดียวกันนะคะถามว่าถ้าวิชาเรียนนะคะในสาขานี้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะก็หลักๆก็เราจะมีกลุ่มวิชาเรียนนะคะซึ่งเป็นวิชาหลักก็คือทางด้านของ Research Methodology นะคะส่วนวิชาที่เป็นกลุ่มวิชาเลือกนะคะจะมีทั้งกลุ่มวิชาเลือกทางด้านของการจัดการเทคโนโลยีนะคะการจัดการอุตสาหกรรมซึ่งนักศึกษาสามารถที่จะเลือกเรียนเองได้นะคะเราก็จะให้นักศึกษาเป็นคนเลือกว่า คุณอยากเลือกเรียนวิชาอะไรแล้วเราก็จะจัดวิชานั้นให้เพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนนะคะเพราะนักศึกษาเราเนี่ยอย่างที่บอกอย่างที่ทราบคือจะมาจากหลากหลายนะคะวิศวะเองก็จะมาจากหลากหลายของสาขาของวิศวะนะคะเพราะฉะนั้นความต้องการในการเรียนของวิชาเลือกของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเราก็ต้องถามความเห็นของส่วนใหญ่นะคะว่าคุณอยากเรียนอะไรเราก็จะจัดให้นะคะซึ่งในการเรียนการสอนของเราในแต่ละวิชาทุกวิชานะคะก็จะมีภาคของภาคของทฤษฎีเพื่อให้คุณมีความรู้พื้นฐานนะคะทฤษฎีที่ถูกต้อง นะคะพอเราทราบปัญหาจากนักศึกษาหลายๆคนที่เข้ามาก็คือหนึ่งคือเขาอยากรู้เรื่องนี้นะคะเป็นทฤษฎีใหม่แต่เขาก็ต้องไปอ่านเองซึ่งเราก็มาลองผิดลองถูกนะคะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็บอกเขาก็มาเรียนดีกว่าเพราะฉะนั้นในส่วนของทฤษฎีนะคะคุณจะต้องมีความรู้ทฤษฎีที่ถูกต้องนะคะและส่วนของการประยุกต์ใช้นะคะแล้วก็จะเชิญจากภาคอุตสาหกรรมเข้ามานะคะเพราะเขาจะมีการประยุกต์ใช้มีประสบการณ์การใช้งานจริงๆพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่เขาจะเข้ามาสอนด้วยนะคะ ถามว่าจบแล้วไปทำอะไรได้บ้างกับสาขานี้จบแล้วสามารถทำงานได้หลากหลายมากๆนะคะทั้งเรื่องของเป็นผู้บริหารในภาคอุตสาหกรรมนะคะทางด้านวิชาการนะคะงานวิจัยหรืออาจารย์ก็เป็นได้นะคะจบแล้วนักศึกษาของเราที่เข้ามาเรียนกับของเรานะคะส่วนใหญ่จะเป็นมาจากภาคอุตสาหกรรมนะคะเป็นคนที่เป็นผู้จัดการอยู่แล้วและต้องการที่จะมีทักษะเพิ่มนะคะเขาก็จะมาเรียนหรือคนที่กำลังจะขึ้นเป็นผู้จัดการนะคะเขาก็จะมาเรียนเพื่อเขาบอกว่าเขาอยากเป็นผู้จัดการที่รู้เท่าทันเทคโนโลยีและก็สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามาฟังความรู้สึกของนักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาการจัดการวิศวกรรมและเทคโนโลยีกันนะครับว่าหลักสูตรนี้มีความน่าสนใจยังไงและสามารถนำความรู้ในการศึกษาไปต่อยอดในการทำงานให้ประสบความสำเร็จกันอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
จากที่ตัวผมเองนะครับไม่ได้จบทางด้านวิศวกรรมศาสตร์โดยตรงนะครับก็คือ ส่วนตัวผมเองเนี่ยจบจากคณะศึกษาศาสตร์รามคำแหงครับเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ เอ่อรู้จากการเล่นโซเชียลมีเดียครับเห็นโฆษณาขึ้นมาในสื่อครับก็เลยโทรมาสอบถามรายละเอียดแล้วก็ แล้วก็ลองยื่นใบสมัครมาดูครับแล้วก็ทางมหาลัยก็ตอบรับเกี่ยวเพราะว่าเกี่ยวข้องกับสายงาน ในปัจจุบันที่ทำอยู่ครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป็น Service Engineer ต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการเนี่ยเข้ามา ในการทำงานมากพอสมควรครับโดยนะครับการทำงานเนี่ยมันต้องใช้ report ต่างๆในการทำงานซึ่งเนื้อหาที่ได้เรียนเนี่ยก็คือเกี่ยวกับการจัดการ workflow ต่างๆครับ หลังจากที่เรียนไปเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงแล้วก็ทำให้ workflow การทำงานเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นครับ
ศึกษาข้อมูลข้อมูลหลักสูตรของมหาวิทยาลัยนะครับ พบว่ามีความโดดเด่นหลายด้านนะครับอันแรกก็คือเรื่องของเนื้อหานะครับเป็นการผสมผสานระหว่างความรู้ทางด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีได้เป็นอย่างดีนะครับมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา อยู่ในหลักสูตรนะครับทำให้เรามีความรู้ความสามารถเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับอันที่สองเรื่องของคณาจารย์นะครับคณาจารย์เป็นผู้ที่มีความรู้นะครับมีคุณวุฒินะครับสามารถถ่ายทอดความรู้ ความรู้ให้กับเราได้เป็นอย่างดีนะครับอันที่สามก็เป็นบรรยากาศในห้องเรียนนะครับบรรยากาศห้องเรียนมีความเป็นกันเองเราสามารถปฏิบัติลงมือในการ ทดทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆได้อันที่สี่ก็คือเรื่องของชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยและก็คณะวิศวะวิศวกรรมศาสตร์ของรามคำแหงนะครับซึ่งมีชื่อชื่อเสียงมายาวนานครับอย่างแรกเลยก็คือเรา เราได้ความรู้ของเทคโนโลยีแน่นอนนะครับทุกวันเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีนะครับก้าวไปไกลมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปทุกวันนะครับเราต้องอัปเดตตัวเองนะครับพอเรามีความรู้ด้านเทคโนโลยีแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไป ประยุกต์เข้ากับ process การทำงานของเราได้นะครับเราสามารถคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆในการทำงานของเราได้นะครับรวมถึงในอนาคตเกิดว่า ถ้าเกิดเราเกิดเปลี่ยนงานเราสามารถใช้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีนะครับทางวิศวกรรมที่ได้ศึกษามานะครับไปสามารถไปหางานใหม่ต่อยอดงานใหม่ได้ครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับที่จะ เพิ่มความรู้ของตัวเองนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับสาขาการจัดการเทคโนโลยีและวิศวกรรม นะครับของรามคำแหงเนี่ย อาจจะไม่ผิดหวังแน่นอนคุณจะได้พบกับ คณาจารย์ที่ทรงคุณวุฒินะครับทั้งจากภายในภายนอกนะครับคุณได้ลงมือปฏิบัติงานจริงนะครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่เป็น นักศึกษาในครอบครัวของมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
คุณผู้ชมครับ และทั้งหมดนี้เป็นหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการวิศวกรรมและเทคโนโลยีของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ได้นำมาฝากกันครับ ในครั้งหน้าเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอติดตาม รับชมนะครับว่าเราจะมีหลักสูตรอะไรที่น่าสนใจมาฝากกัน วันนี้รายการของเราได้หมดเวลาลงแล้ว ผมสิทธิศักดิ์สาสนามพร้อมด้วยทีมงานสำนักเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหงลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ